การที่ลูกสงสัยว่า เอ๊ะ เราจะทำงานนี้สำเร็จหรือไม่นะคะ การขายประกันเนี่ย มันไม่ได้สำเร็จทุกคนหรอกลูก แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือตัวเราไม่ได้มาลองทำก่อน ลองทำดูสักตั้ง ด้วยการเชื่อฟังคนสำเร็จเนี่ย แม่จิ๊บตอกย้ำทุกคลิปเลย มันไม่มีเหตุผลอะไรที่ถ้าเราทำตามคนสำเร็จแล้วมันจะไม่สำเร็จ มันไม่ต้องยุ่งยากใจอะไรเลยนะคะลูกขา เพราะว่ารายได้สูงเราต้องคว้าไว้ก่อน เมื่อเรามีโอกาสเจอแม่จิ๊บแล้ว เราก็ลองทักเข้ามา ลองเอ่อให้เบอร์โทรศัพท์แม่จิ๊บมา แล้วแม่จิ๊บก็จะส่งให้ท่านผอ.สุนัย ให้รายละเอียดต่างๆที่ลูกอยากรู้ เป็นต้นว่าหนูจะได้อะไรบ้าง หนูจะเริ่มต้นยังไง หนูอยู่ต่างจังหวัด หนูจะไปสอบที่ไหน แล้วใครจะมาดูแลหนู สิ่งเหล่านี้หนูจะคลายปมทั้งหมด รายได้เรามีหลักสูตร สองหมื่น ต่อเดือน สามหมื่น ต่อเดือน สี่หมื่น ต่อเดือน ห้าหมื่น หกหมื่น แสน สองแสน เป็นล้าน คุณจะเลือกสูตรไหนที่เหมาะกับตัวเอง งานนี้บริหารตัวเองนะคะลูก ให้ความมั่นใจกับตัวเอง ถ้ามีความมั่นใจเข้ามาอย่างเต็มที่ ไม่มั่นใจอย่างเดียวนะ ความซื่อสัตย์ก็หอบมาด้วยนะคะลูกขา เพราะไม่ว่าเราจะทำงานใดก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ไม่ขยันอดทน ทุกงานมันก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแม่จิ๊บอยู่มา สามสิบแปด ปีแล้ว ทำไมต้องทำงานอยู่ หรือว่าแม่จิ๊บยังไม่รวยเหรอรวยแล้วค่ะ <laughs> เชื่อไหมล่ะ <laughs> ถ้าไม่เชื่อก็มาพิสูจน์ดู ลูกคนแรก อายุ สี่สิบสี่ ปี ก็เข้ามาทำงานได้ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ ส่วนลูกชายคนเล็กก็เข้ามาทำงานได้ สิบแปด ปีแล้ว ถ้าไม่ดีจริง ลูกของแม่จิ๊บกับท่านผอ.สุนัยก็คงจะไม่เจริญรอยตาม เจริญรอยตาม ลูกขา ไม่ต้องลังเลค่ะ การลังเลพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นเหตุแห่งการขวางกั้นความสำเร็จ เพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเล มันไม่ได้เสียหายอะไรอย่างมากก็สอบตก สองร้อยเองค่าสอบ โอเคไหมคะลูกขา งานขายมีคนสำเร็จเยอะแยะเป็นหลายหมื่นคน ถ้ามันจะยกเว้นเราก็ให้มันรู้ไป รายได้เยอะแยะมากมาย หนูมาถามท่านผอ.สุนัย แล้วหนูจะรู้หมด ฟังแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ฉันนี่บ่า ก็เราก็รู้จักกันเอาไว้แค่นั้นเอง ไม่ต้องทำ เออ ถ้ามันดีก็เชื่อ ลองสักตั้ง เชื่อแบบสุดๆสักสามเดือนดูสิ เอ๊ะแล้วหนูจะได้ต้องสอบต้องทำยังไงนะไม่ต้องถามเลยค่ะ ถามในเพจนี้ไม่ได้ต้องให้เบอร์โทรและให้ท่านผอ.สุนัยโทรกลับอย่างเดียว มันมันไม่ได้มันไม่ได้ยากอะไรนักหนาหรอกลูก แต่ ถ้ารายได้มันไม่สูงปี๊ดกว่า ที่เดิมของเราก็ไม่ต้องเข้ามาก็ได้ดูสิ <laughs> มันจะเป็นยังไงมาถามดูก่อน โอเคไหมคะลูกหวังว่าเราคงได้ร่วมงานกัน ขอทุกคนโชคดีค่ะ